แรงไม่แผ่วเลยนะครับจากกรณีดราม่าก่อนหน้านี้นะครับที่พี่แขกคำผกาเนี่ยโดนโซเชียลถล่มหนักเลยนะครับหลังจากไปบูลลี่นะครับคุณหมิวสิริลภัสสสของพรรคประชาชนนะครับเรื่องเป็นโรคซึมเศร้าล่าสุดเนี่ยพี่แขกเนี่ยก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงแบบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมนะครับซึ่งด้านพี่แขกเนี่ยก็ได้เผยว่าแขกไม่ขอแก้ตัวนะแขกก็ยังเป็นแขกไม่ปฏิเสธนะว่าเราไม่ล้อเลียนการที่แขกเนี่ยล้อเลียนคุณคุณเนี่ยในนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงถ้าแขกล้อเลียนแล้วแขกโดนด่ามันก็เป็นเหตุที่เหมาะสมปะคะแขกก็ไม่ได้ห้ามนะว่าไม่ให้ใครมาด่าแขกก็ไม่ได้ห้ามนะว่าเอออย่ามาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยพี่โดนบูลลี่มาตลอดชีวิตอยู่แล้วโดนบูลลี่เรื่องอะไรเรื่องนมดำเรื่องกะเรื่องร้ายผัวเรื่องเป็นเมียทอมอะไรประมาณนี้แขกโดนมาเยอะมากเพราะแขกอยากเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องรับตรงนี้ด้วยบางครั้งเนี่ยก็ได้รับดอกไม้บางครั้งก็ได้รับก้อนอิฐและพี่แขกก็ยังบอกอีกว่าแขกเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะการที่แขกทำอะไรแล้วมันเลยกรอบไปเนี่ยแขกก็นั่งอยู่ตรงนี้แขกไม่ได้หนีไปไหนใครจะด่าก็ด่าได้เลยนี่แหละมันคือคนที่อยู่ในที่แจ้งคนอยู่ในที่สาธารณะมันก็ต้องจ่ายแบบนี้แขกก็ขอยืนยันนะแขกนั่งอยู่ตรงนี้แล้วแขกไม่เคยปิดกั้นคนที่จะมาด่าทอมากที่สุดอะถ้าเข้ามาแบบรุนแรงอะแขกก็แค่บล็อกงานนี้นะครับพี่แขกก็ออกมายอมรับตรงๆนะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันนอกกรอบไปแต่ถ้าใครอยากจะด่าใครอยากจะมาบูลลี่ตนเนี่ยก็ได้แขกยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องที่แฟร์ถ้าฉันไปด่าเขาบูลลี่เขาเธอก็มาบูลลี่ฉันกลับพี่แขกแฟร์พี่แขกว่าอย่างนี้สำหรับแอดได้ดูคลิปเนี่ยแอดก็งงกับความคิดของพี่แขกนะครับก็ความคิดของพี่แขกเนี่ยก็คืออ่ะใช่พี่แขกไปบูลลี่คนอื่นพี่แขกก็ยอมให้ที่คนอื่นเนี่ยมาบูลลี่ตัวเองกลับนะครับเพราะมันเหมือนว่าเราปาไปแล้วเขาปามาบ้างพี่แขกรับได้โอเคพี่แขกแฟร์แต่ในโลกของความจริงที่เราอยู่เป็นมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่ควรไปบูลลี่คนอื่นหรือปะเฮ้ยแล้วก็มาบอกว่าเอ้าฉันบูลลี่ไปแล้วเธอก็มาบูลลี่ฉันกลับมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องปะวะอันนี้อันนี้แอดไม่รู้นะแต่แต่แอดพยายามเข้าใจว่าเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันแบบสงบเราไม่ต้องไปบูลลี่เขาไม่ต้องไปล้อเลียนเขาเอาปมด้อยคนนู้นมาพูดเล่นเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีคนมาว่าเออเธอก็ว่ากันสิฉันไม่ได้ผิดอะไรและฉันก็ไปทำกับคนอื่นต่อ สำหรับแอดมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอ่ะมึงไปบูลลี่ใครได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมคิดว่ายังไงสิ่งความคิดเห็นของพี่แขกเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าความแฟร์ของพี่แขกที่พี่แขกพูดมาเนี่ยมันใช่ความแฟร์ที่ถูกต้องในสังคมเราหรือเปล่ายังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับแต่อย่าไปด่าใครนะครับบุคคลที่สามการแสดงความคิดเห็นคือการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่การด่าคนอื่นนะเออมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับงานนี้ทำเอาโซเชียลถกกันอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะครับได้มาหย่อนข้อความปริศนานะครับชวนสงสัยโดยมีข้อความระบุว่าเป็นผัวที่ดีไม่ได้เกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรเป็นพ่อที่ดีให้ลูกได้มั่งเถอะไม่ส่งตังค์ให้ไม่ว่าแต่การที่จะเปิดผู้หญิงใหม่ทั้งที่ลูกไม่โอเค ลองคิดดูดีๆ นั่นคือพ่อที่ดีแล้วหรือยัง ทันทีที่โพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์เดือดเลยนะครับ บ้างก็โยงถึงดาราคนดังในวงการบันเทิงนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้อง ขณะที่อีกฝั่งเนี่ยมองว่าเจ๊มอยเนี่ยต้องการสะท้อนถึงปัญหาครอบครัวของคนทั่วไปนะครับไม่เกี่ยวกับใดๆนะครับและสิ่งที่พ่อแม่แยกทางกันแล้ว ลูกต้องเจอความอึดอัดใจซึ่งสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเจ๊มอยเนี่ยมาโพสต์กว้างๆกับปัญหาสังคมเฉยๆหรือเปล่าหรือจะส่อถึงดาราศิลปินหรือนักร้องหรือคนดังคนไหนในวงการบันเทิงหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ถ้าอยากรู้จริงๆลองไปดูที่เพจเจ๊เองจ้า